นี่รักจังจะแกะจากที่กระถางเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แกะออกจากกระถางเลยนะคะ อันนี้คือเป็นด่านที่3นะคะ ที่เขาห่อหุ้มมาอย่างดีเลย ด่านที่3นี่ทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เพื่อนๆดูว่าต้นอะไร นี่คือต้นพุดตาลค่ะทุกคนค่ะ ต้นพุดตาลนะคะ ดอกเขาจะสวยมากเลย แต่นี้เป็นดอกตูมมานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาบานที่บ้านของรักจังเองนะคะ ดอกพุดตาลค่ะ กระถางที่1นะคะ และนี่คือต้นพุดตาลกระถางที่2ค่ะทุกคนค่ะ เย้เนี่ยค่ะ แกะ ด่านที่3นะคะ ออกจากกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ รักจังแกะต้นไม้ที่สั่งจากออนไลน์ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ วางเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างที่รักจังสั่งมานะคะ ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองมาชมกันค่ะทุกคน นี่คือต้นไม้ที่รักจังสั่งมาจากออนไลน์นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด 8 ต้นด้วยกันนะคะ นี่ดูสภาพการที่เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะคะ กล่องใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระดาษห่อหุ้มอีกทั้งกระดาษแข็งทั้งกระดาษบางนะคะ ทุกคนค่ะทั้งถุงพลาสติกนะคะ ลองใส่กระถางมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เรียกว่าเขาบรรจุหีบห่อมาอย่างดีเลยนะคะ นี่เรามาชมต้นไม้นะคะ ที่รักจังสั่งมามีต้นอะไรบ้างเอ่ยเพื่อนๆมองเห็นต้นนี้ก็คือต้นสนฉัตรนะคะ1ต้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มาต้นนี้เป็นต้นพวงชมพูค่ะ พวงชมพูน้องก็จะออกชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูพวงชมพูมี2สีนะคะ ชมพูอ่อนชมพูเข้มอ๋อมีสีขาวด้วยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าชมพูมี2ชมพูชมพูอ่อนกับชมพูเข้มเนาะอันนี้น่าจะเป็นชมพูอ่อนรักจังไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้โชว์ดอกที่ ออกดอกเต็มที่นะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วนี่ค่ะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือต้นพุดตาลค่ะทุกคนค่ะรักจังสั่งต้นพุดตาลมา2ต้นนะคะ นี่อีก1ต้นนะคะ เป็น2ต้นนะคะ ส่วนพวงชมพูก็สั่งมา2ต้นเหมือนกันนะคะ นี่คือต้นที่1แล้วก็นี่คือต้นที่2ค่ะ พวงชมพู และที่เห็นโดดเด่นสวยงามเป็นสีม่วงดอกใหญ่ๆแบบนี้นี่ก็คือกระเทียมเถาค่ะทุกคนค่ะ ดอกกระเทียมเถานะคะ เป็นดอกไม้ที่ดอกบานใหญ่สีม่วงนะคะ เวลาเขาออกดอกเนี่ยทุกคนเขาออกดอกกระจุกเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะ และถ้าเกิดเขาบานเต็มต้นเลื้อยเต็มต้นนะคะ จะสวยงามมากๆเลยรักจังชอบมานานแล้วนะคะ กระเทียมเถาเนี่ย วันนี้นะคะได้แล้วได้น้องมาแล้วนะได้น้องมาครอบครองแล้วนะคะ ก็จะปลูกไว้ในสวนของรักจังนะคะ และก็มา มาทุกคนค่ะมาต้นเล็ก ๆ ต้นนี้ก็คือต้นม่วงเจริญค่ะ ม่วงเจริญมี2ต้นนะคะ2กระถางด้วยกัน น้องเขาจะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไปนานๆเขาก็จะเติบโตนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนกันนะคะ ม่วงเจริญ ตอนนี้เป็นต้นไม้กระถางเล็กมาก่อนนะคะ เดี๋ยวรักจังจะเลี้ยงให้น้องใหญ่โตนะคะสนฉัตรก็เช่นกันค่ะทุกคนค่ะสนฉัตรเดี๋ยวเวลาเราเลี้ยงไปนะคะ ต้นเขาจะสูงใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเป็นต้นเบบีนั่นเองก็สั่งมาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูแลเลี้ยงน้องไปต้นพุทธานก็เช่นเดียวกันค่ะ อีกหน่อยเขาก็จะต้นใหญ่สูงใหญ่นะคะ ออกดอกสวยงามบานสะพรั่ง และน้องเขาจะออกดอกตลอดปีเลย นี่คือสิ่งที่รักจังชอบคืออยากจะให้ดอกไม้น่ะบานตลอดทั้งปี เราจะได้เห็นความงามของเขาเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่รักจังซื้อมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนี่ เป็นทั้งหมด 8 กระถางด้วยกันนะคะ เย้ ชอบที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวรักจังก็ซื้อมาแล้วก็ต้องดูแลเขาบำรุงเขาให้สวยงามเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ